9SafeGamer ภูมิใจเสนอ สามก๊ก ฉบับไม่งงงครับ บทที่ 5 เรียกระดมพลมีผู้เข้ากับโจโฉมากมาย ทำลายกองทัพหลวงสามพี่น้องต่อกรลิโป้ ก็สวัสดีครับ Welcome back to 9SafeGamer นะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้เราห่างหายกันไปนานสักนิดนึง เนื่องจากว่าผมติดภารกิจในงานหลักนะครับ แล้วก็ประกอบกับว่าการทำคลิป 3ก๊กนั้นทำยากมากฮะ แล้วก็ใช้เวลานานสักนิดหนึ่ง แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวช่องเราก็ครบ 3,000 ชั่วโมงแล้วครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดปุ่ม thanks เป็นกำลังใจให้ได้ หรือจะสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ต้องสมัครฮะ เพราะไม่มีคลิปอะไรให้ดูแล้ว <laughs> เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าณโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งนะครับณที่เมืองเฉิงกาว ตันกงเงื้อกระบี่จะฆ่าโจโฉ แต่กลับฉุกคิดได้ว่าเราตามมันมาเพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง ซึ่งเราจะฆ่ามันเสียตอนนี้ก็หาประโยชน์ไม่ได้ สู้ทิ้งมันหนีไปดีกว่า ดังนั้นตันกงจึงเก็บกระบี่เข้าฝัก แล้วควบม้าหนีไปที่เมืองตองกุยทันที เมืองตองกุยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนโจโฉนั้นตื่นขึ้นมาไม่เห็นตันกงก็พอจะเดาเหตุการณ์ได้ว่าตันกงนั้นได้ทิ้งเราไปแล้ว เพราะว่าเรานั้นขาดคุณธรรม คิดได้ดังนั้นแล้วจึงรีบออกเดินทางไปหาพ่อที่เมืองตันหลิวโดยทันที ไม่รอให้ฟ้าสางครับ ตัดภาพมาที่ณเมืองตันหลิว เมื่อโจโฉได้พบกับบิดาแล้ว บิดาของโจโฉนั้นมีนามว่าโจโกนะครับ จึงได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังพร้อมกับบอกความประสงค์ไปว่าต้องการจะจัดตั้งกองทัพขึ้นมา บิดาจึงบอกว่าทรัพย์สินของเรานั้นมีน้อยคงไม่พอเป็นแน่ จึงแนะนำให้ไปหาอุยหอง ซึ่งอุยหองนั้นเป็นมหาเศรษฐีครับ และนอกจากนี้ยังเป็นคนดีใจสปอร์ต รักชาติบ้านเมืองละว่าง่ายๆ เรื่องทำความดีนี่เท่าไรเท่ากัน โจโฉได้ฟังดังนั้นจึงไปพบอุยหองที่บ้านนะ และได้ปรารภว่าทุกวันนี้ราชวงศ์ฮั่นนั้นเหมือนไม่มีเจ้านาย ตั๋งโต๊ะใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มเหงรังแกขุนนางน้อยใหญ่ ทำร้ายอาณาประชาราษฎร์ ใต้ฟ้าเดือดร้อนกันทั่วหน้า ข้าโจโฉนั้นคิดจะกอบกู้แผ่นดิน แต่กลับขาดแคลนกำลังทรัพย์ ข้าพเจ้าทราบมาว่าท่านเป็นผู้มีจิตใจซื่อตรง จงรักภักดีต่อราชวงศ์ จึงใคร่จะทราบว่าท่านจะสามารถพอช่วยเหลือข้าพเจ้าได้บ้างหรือไม่ ฝ่ายอุยหองนั้นเมื่อเจอสาลิกาลิ้นทองของฝ่ายโจโฉเข้าไปนั้น ก็ตอบตกลงครับ จะช่วยสนับสนุนเต็มที่นะครับ ทางด้านกำลังของทรัพย์สินเงินทอง โจโฉออกประกาศไปยังพื้นที่ต่างๆครับ เพื่อชักชวนผู้กล้า โดยทำธงสีขาวผืนหนึ่ง เขียนตัวอักษรว่าจงรักภักดี เป็นเครื่องหมายของคณะ เพียงไม่กี่วันครับก็มีคนเข้าร่วมดังห่าฝน ในนั้นก็จะมีตัวละครสำคัญได้แก่ ลี่เตียน งักจิ้น แฮหัวตุ้น แฮหัวเอียนครับ นำกำลังพันกว่านายเข้ามาร่วมด้วย ต่อมาไม่กี่วันก็มีโจหยินกับโจหองนำกำลังกว่าพันเข้ามาร่วมอีกเช่นกันทางอุยหองครับก็ออกทุนทรัพย์จัดซื้อเสื้อเกราะและอาวุธต่างๆอย่างพร้อมสรรพครั้นความทราบไปถึงอ้วนเสี้ยวครับก็ได้นำกำลังทหาร 30,000 ออกจากเมืองปุดไห่มาสมทบกับโจโฉ หลังจากนั้นโจโฉก็ได้ทำใบบอกไปทั่วหัวเมืองว่า ตนนั้นได้รับราชโองการลับจากฮ่องเต้ให้รวบรวมกำลังพลไปปราบตั๋งโต๊ะอุบายราชโองการปลอมนี้ได้ผลดียิ่งนักมีขุนนางเข้ามาร่วมมากมายดังนี้ 1. อ้วนสุดผู้ครองนครลำหยง 2. ฮันแกผู้ว่าราชการแคว้นกีจิ๋ว 3. ขงมอผู้ว่าราชการแคว้นอีจิ๋ว 4. เล่าใต้ผู้ว่าราชการแคว้นอิวจิ๋ว 5. อองของผู้ครองนครโฮลาย 6. เตียวเมาผู้ครองนครตันหลิว 7. เตียวโป้ผู้ครองนครตองกุน 8. อ้วนอุ๋ยผู้ครองนครซุนหยง 9. เปาซิ่นปลัดนครเจปัก 10. ขงเล่งผู้ครองนครปักไห่ 11. เตียวเถียวผู้ครองนครก๋องเล่ง 12. โตเกียมผู้ว่าราชการแคว้นซีจิ๋ว 13. ม้าเท้งผู้ครองนครสีเหลียง 14. กองซุนจ้านผู้ครองนครปักเป๋ง 15. เตียวเอียง 15 เตียวเอียงผู้ครองนครเสียงตง 16 ซุนเกียนผู้ครองนครเตียงสา นครเตียงสาจริงมันอยู่ข้างล่างนี่ไปนิดนึงนะครับพอดีมันตกแผนที่ไป 17 อ้วนเสี้ยวผู้ครองนครปุดไห่ถัดมาที่กองซุนจ้านครับนำกำลังพล 15,000 นายยกทัพผ่านมาที่อำเภอเพงโหงนกวนครับ ก็พบกับกองทัพทหารของเล่าปี่จัดทัพรอต้อนรับอยู่ กองซุนจ้านได้พบเล่าปี่พร้อมกวนอูและเตียวหุย ก็ได้ถามว่าน้องชายผู้วิเศษของเรามารออยู่นี่มีจุดประสงค์อะไร เล่าปี่จึงตอบว่าเป็นเพราะพี่กองซุนจ้านได้ช่วยเหลือข้าจึงได้ครองเมืองนี้จึงนำทัพออกมาต้อนรับพร้อมกับเชิญกองซุนจ้านเข้าไปพักที่ตัวเมืองก่อน หลังจากนั้นเมื่อได้เล่าเรื่องราวการรวมพลปราบตั๋งโต๊ะให้ฟัง จึงถามเล่าปี่ว่าจะไปร่วมปราบตั๋งโต๊ะด้วยกันหรือไม่เล่าปี่ก็ตอบตกลงทันทีส่วนเตียวหุยก็ได้ทีแล้วครับบอกกับเล่าปี่ไปว่าถ้าท่านพี่ยอมให้ข้าสังหารตั๋งโต๊ะแต่ครั้งก่อนนู่นก็คงไม่เกิดเรื่องใหญ่ถึงเพียงนี้ นี่เป็นไงล่ะพี่เตียวเรากวนอูจึงเข้ามาห้ามปรามบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเรื่องมันก็ผ่านไปนานแล้วเราเลิกพูดเรื่องเก่าๆกันดีกว่าแล้วเราออกไปรบกันเถอะ แล้วออกเดินทางไปพบโจโฉที่เมืองตาหลิวครับโจโฉก็ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดี ไม่ช้าบรรดากองทัพหัวเมืองน้อยใหญ่ครับก็เดินทางมาถึงตั้งค่ายพักแรมเรียงรายไปเป็นระยะทางถึง300กว่าลี้ประมาณ150กว่ากิโลเมตรนี่เอง ก็โคตรยาวเลยนะฮะน่าจะประมาณกรุงเทพชลบุรีระยองกันเลยทีเดียว ก่อนที่จะไปกันต่อเนี่ยอาจจะมีหลายคนนะครับสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองกำลังของ18หัวเมืองฝ่ายพันธมิตรเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่นะ จากที่ดูหนังสือมาเนี่ยจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนนะข้อมูลมันไม่ครบถ้วนนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไปดูตามหนังหรือหาตามอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมเนี่ยกองทัพของพันธมิตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณราวๆ 400,000 ถึง 540,000 นายนะครับก็ประมาณว่ามีกองทัพเป็น2เท่าของทางฝั่งตั๋งโต๊ะนะฮะแต่ว่าฝั่งตั๋งโต๊ะนั้นนะครับได้ยึดอำนาจฮ่องเต้แล้วก็เหล่าขุนนางเอาไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ อองของผู้ครองนครโฮลายเสนอว่าควรแต่งตั้งผู้นำเสียก่อน โจโฉเสนอชื่ออ้วนเสี้ยวเพราะว่าขุนนางตระกูลอ้วนนั้นมีชื่อเสียงตลอดระยะเวลาถึง4ชั่วคนหัวเมืองต่างๆก็เห็นชอบด้วยเชิญอ้วนเสี้ยวขึ้นให้เป็นผู้นำหลังจากที่อ้วนเสี้ยวปฏิเสธไปหลายครั้งแต่ในที่สุดก็ยอมรับตำแหน่งนั้นวันรุ่งขึ้นโจโฉก็ได้เตรียมสร้างโรงพิธีแล้วกระทำพิธีสาบานว่าจะปราบตั๋งโต๊ะให้จงได้ พร้อมกับจิบเลือดสาบาน หลังจากประกอบพิธีกรรมแต่งตั้งแม่ทัพใหญ่เสร็จสิ้นอ้วนเสี้ยวได้แต่งตั้งให้อ้วนสุดครับซึ่งเป็นน้องชายเป็นพลาธิการทหารคุมเสบียงส่วนซุนเกียนก็อาสาเป็นกองทัพหน้าเพื่อเข้าตีด่านกีสุยกวนอ้วนเสี้ยวเห็นดีงามด้วยจึงกล่าวตกลงด่านกีสุยกวนนี่ก็อยู่ตรงนี้ครับอยู่ใกล้เมืองล็อกเอียงนี่เองเมื่อซุนเกียนนำทัพไปยังด่านกีสุยกวนนายด่านจึงส่งสารแจ้งมายังตั๋งโต๊ะให้รับทราบ ทางตั๋งโต๊ะซึ่งกำลังเสพสุขอยู่นั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก เรียกประชุมพรรคพวกเพื่อปรึกษาหารือเป็นการด่วนลิโป้ลุกขึ้นแล้วพูดว่า ท่านพ่ออย่าได้วิตกเลยพวกนั้นเป็นแค่ผักหญ้าเท่านั้นข้าพเจ้าจะยกทัพไปจัดการแล้วตัดหัวมันมาเสียบประจานไว้ที่ประตูด่านเสียให้สิ้นตั๋งโต๊ะได้ฟังดังนั้นก็ดีใจยิ่งนักสรรเสริญว่ามีบุตรอย่างลิโป้นี้ข้านอนใจไม่ต้องกังวลอะไรทั้งปวงพูดยังไม่ทันจะจบคำฮัวหยงนายทหารชั้นผู้ใหญ่ก็กล่าวขึ้นว่า ท่านจะเชือดไก่ชะไหนจึงเอามีดเชือดโคมาใช้การด้วยเล่าข้าพเจ้าเห็นว่ายังไม่ควรให้ลิโป้ออกศึกข้าพเจ้าขออาสาไปเองเพราะว่างานนี้นั้นง่ายดังล้วงกระเป๋าหยิบของก็ว่าได้ ตั๋งโต๊ะให้ฮัวหยงครับคุมพลทหารมา 50,000 ยกไปกับลิซก โฮจินโฮจินนี้ชื่อซ้ำกันเฉยๆนะครับไม่ใช่คนที่แล้วซึ่งตายไปแล้วเนาะเตียวหงิมออกรับมือที่ด่านกิกกุยสวนทันทีทางด้านเปาซิ่นนั้นก็เกิดการริษยาเกิดขึ้นเกรงว่าซุนเกียนจะนำประเดิมชัยชนะแรกไปเสียก่อน จึงให้เปาตงคุมกำลังฐานม้า 3,000 นายบุกเข้าตีก่อน ทางฝั่งฮัวหยงก็นำฐานม้า 500 ออกรบ เปาตงตกใจถอยหนีตะลีตะลานในที่สุดก็ถูกฮัวหยงใช้ง้าวฟันตกม้าตาย ลงไปคุยกับรากต้นไผ่ พร้อมกับจับเฉลยศึกได้เป็นอันมาก ไปแล้วครับจบไปหนึ่งเปาตงกลับมาที่ทางด้านของซุนเกียนกันบ้างซุนเกียนนั้นได้คุมทหารมาถึงด่านพร้อมด้วยฐานเอก4นายได้แก่ 1. เทียเภา มีอาวุธประจำกายเป็นการใช้หอกสันงูเหล็ก 2. อุยกายมีอาวุธประจำกายคือแส้เหล็ก 3. ฮันตง ใช้มีดอิโต้เป็นอาวุธคู่ใจ 4. โจเมาถือกระบี่คู่ ส่วนซุนเกียนเองนั้นครับถือกระบี่ชุบทองของโบราณขี่ม้าไปที่ด่านพร้อมตะโกนด่าทารบโฮจินนายทหารเอกของฮัวหยงจึงคุมกำลังทหาร 5,000 นายออกไปประจันหน้า เทียเภาก็กระตุกม้าออกรบครับสู้กันได้เพียงไม่กี่เพลง โฮจินถูกหอกแทงคอหอยตกม้าตายลงไปนอนคุยกับต้นกะเพราส่วนซุนเกียนก็บุกประชิดด่านแต่ทหารบนกำแพงทิ้งก้อนหินลงมาราวกับหาฝน ซุนเกียนจึงต้องถอยมาตั้งทัพที่เมืองเซียงตงครับ แล้วส่งม้าเร็วไปขอความดีความชอบจากอ้วนเสี้ยวครับก็จะสังเกตได้ว่ากองทัพของพันธมิตรเนี่ยนะครับเหมือนจะมาด้วยใจนะแต่ว่า อีกด้านหนึ่งก็ระหวาดระแวงกันเองนะฮะอิจฉาริษยากันไม่ค่อยสามัคคีฮะ แล้วก็ทำงานนิดหน่อยก็ขอเอาหน้าฮะความดีความชอบเนาะและอีกทางหนึ่งนะครับก็ได้แจ้งไปยังอ้วนสุดนะครับว่าตัวเองนั้นขาดแคลนเสบียงอาหารให้ช่วยส่งเสบียงอาหารมาช่วยด้วยนะครับ ทางฝั่งอ้วนสุดก็กลัวว่าครับทางซุนเกียนจะได้ผลงานใหญ่ไปเอาอีกและอิจฉาเพื่อนครับ จึงไม่ส่งเสบียงอาหารไปช่วยเหลือทำให้กองทัพของซุนเกียนนั้นระส่ำระสายเพราะว่าในสมัยก่อนนั้นกองทัพต้องเดินด้วยท้องฮะ เมื่อไม่มีเสบียงท้องหิวนะฮะ กองทัพก็ไม่สามารถเดินต่อได้หรือไม่สามารถรบได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองอันนี้แสบจริงๆฮะพี่อ้วนสุด อันนี้ก็ต้องถือเป็นความผิดพลาดของอ้วนเสี้ยวนะ ซึ่งก็ตั้งน้องชายซึ่งตัวเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าน้องชายเนี่ยเป็นคนที่ใจคอคับแคบฮะอิจฉาริษยาคนอื่นแต่งตั้งให้มาเป็นดำรงตำแหน่งสำคัญคุมเสบียงของกองทัพฮะ ซึ่งไม่ควรนะฮะ ฝ่ายกองสอดแนมของลิซกก็สืบรู้ครับหลังจากนั้นลิซกและฮัวหยงก็ได้วางแผนจับตัวซุนเกียนกัน โดยลิซกจะนำทหารอ้อมเข้าตีจากทางด้านหลัง ส่วนฮัวหยงให้ยกทัพเข้าตีไปทางด้านหน้าครับ ครั้นเมื่อถึงตกดึกเที่ยงคืนแล้วนะครับจึงรัวกลองโห่ร้องบุกเข้าตีทัพของซุนเกียนทันที ป้ายฮัวหยงบุกไปด้านหน้า ฝ่ายซุนเกียนก็ตกใจตะลีตะลานครับสวมเสื้อเกราะกระโดดขึ้นมาแทบไม่ทัน สู้กับฮัวหยงได้ไม่กี่เพลงทางลิซกก็บุกเข้าตีจากทางด้านหลังพร้อมจุดไฟเผาค่ายทหารซุนเกียนแตกตื่นฟาดฟันกันเองไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่ซุนเกียนนั้นก็ใช้ skill ส่วนตัวแหละครับตีฝ่าวงล้อมออกมาได้โจเมาก็ได้บอกกับซุนเกียนว่าหมวกสีแดงของท่านแม่ทัพนั้นล่อเป้ามันยิ่งนักจงมอบหมวกมาให้ข้าสวมแทนเถิดซุนเกียนจึงถอดหมวกให้แม่ทัพโจเมาและแยกย้ายไปกันคนละทิศคนละทางทางฝั่งฮัวหยงก็หลงกลไล่ตามโจเมาไป โจเมานั้นวางแผนถอดหมวกสีแดงสวมไว้ที่ตอไม้แล้วแอบซุ่มโจมตีทางด้านฮัวหยงอาศัยแสงจันทร์เห็นหมวกสีแดงครับเกรงว่าเป็นกลอุบายเลยทดสอบด้วยการยิงธนูเข้าใส่ ก็แสดงว่าฮัวหยงนี่เป็นคนรอบคอบพอสมควรนะฮะมีชั้นเชิง เมื่อยิงไปแล้วหมวกไม่ขยับทำให้ทราบว่าอันนั้นเป็นเพียงกลอุบายครับจึงแสร้งทำเป็นหลงกลครับแผนซ้อนแผนเข้าไปหยิบหมวกทางด้านโฮเมาก็คิดว่าโฮหยงนั้นหลงกลครับก็ออกจากที่ซ่อนควงกระบี่สองมือรี่เข้าแทงแต่พลาดท่าโดนโฮหยงใช้กระบี่ฟันคอตกม้าตายครับ เสร็จไปอีกหนึ่ง ลงไปคุยกับรากบล็อกโคลี่ครับ ฝ่ายเทียเภาอุยกาฮันตงนายฐานเอกก็ตามซุนเกียนจนพบจึงตั้งค่ายพักแรม ครั้นทราบว่าโจเมาตายแล้ว จึงส่งคนไปแจ้งข่าวให้อ้วนเสี้ยวทราบอ้วนเสี้ยวจึงเชิญบรรดาหัวเมืองทั้งปวงเข้ามาประชุมหารือว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปดี หัวเมืองทั้งปวงต่างนิ่งเงียบแต่อ้วนเสี้ยวได้เหลียวไปเห็นชายสามคนยืนอยู่ทางด้านหลังของกองซุนจ้านท่าทางน่าเกรงขามทำกริยายิ้มเยาะอยู่จึงถามกองซุนจ้านว่าเป็นใครสามคนนั้นก็คือเล่าปีกวนอูเตียวหุยนั่นเองกองซุนจ้านจึงเรียกเล่าปีออกมาด้านหน้าแล้วบอกว่าเขาคือพี่น้องร่วมกินนอนกับข้าพเจ้ามาตั้งแต่เล็กก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่ากองซุนจ้านกับเล่าปีนั้นเป็นเพื่อนกันฮะเรียนในสำนักของพระอาจารย์โลติดมาด้วยกันตั้งแต่เล็กนะครับโจโฉได้ยินดังนั้นจึงถามว่าเล่าปีผู้นี้คือคนที่เคยปราบโจรพกผ้าเหลืองใช่หรือไม่กองซุนจ้านตอบว่าไม่แล้วหลังจากนั้นก็สาธยายความสามารถของเล่าปีให้ฟังและหลังจากที่อ้วนเสี้ยวทราบว่าเล่าปีนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์จึงจัดที่นั่งอันสมควรให้ใหม่ส่วนกวนอูเตียวหุยนั้นก็ยืนกระดาบข้างเล่าปี ทันใดนั้นกองสอดแนมเข้ามารายงานว่า ฮั่วหยงนำกองทหารมาพร้อมใช้ไม้ยาวเสียบหมวกแดงของซุนเกียนมาตะโกนด่าท้ารบอยู่หน้าค่าย อันนี้ต้องโน้ตกันสักนิดนึงฮะว่าหมวกของแม่ทัพนี่มีความสำคัญมากนะฮะการที่ หมวกของแม่ทัพตกไปอยู่ในมือของศัตรูเนี่ยเป็นการเสียเกียรติและก็น่าอายเป็นอย่างยิ่งนะฮะอ้วนเสี้ยวจึงถามว่าใครจะอาสาออกศึก ยูสิทธิ์ครับ ซึ่งยืนอยู่ด้านหลังของอ้วนสุดก็อาสาออกรบ ยูสิทธิ์ก็เข้ารบกับฮัวหยงครับปงปังปงเปงชงเชงชงเชงได้ไม่ถึง3เพลงครับก็ถูกฮัวหยงฆ่าตายโอ้ตายง่ายจังเนาะเพลงสั้นจังหัวเมืองต่างๆก็ตกตะลึงครับฮันแก่ผู้ว่าราชการแคว้นอีจิ๋วกล่าวว่าถ้ามีขุนพลคนหนึ่งชื่อว่าพัวหอง สามารถปราบฮัวหยงได้เป็นแน่แท้ อ้วนเสี้ยวก็ตอบตกลงนะครับพัวหองขึ้นม้าถือขวานเป็นอาวุธออกรบได้ไม่นานชงเชงชงเชง ก็ถูกฮัวหยงฟันคอขาดชับตายไปหนึ่งคนลงไปคุยกับรากต้นมะกอกครับ เมื่อเห็นดังนั้นแล้วบรรดาหัวเมืองต่างๆครับก็มีใบหน้าถอดสีไปตามๆกัน อ้วนเสี้ยวก็ได้กล่าวว่าเสียดายเหลือเกินที่ขุนพลงันเหลียงกับบุญทิวของข้าพเจ้านั้นไม่ได้มาด้วยถ้ามาสักคนฮัวหยงก็ไม่ได้มีอะไรน่าเกรงขามเลยก็พูดได้ละสิกับตัวเองทำไมไม่พามาล่ะอ่ะประมาณนั้นไม่รู้เหมือนกันพูดยังไม่ทันจบครับก็มีคนตะโกนออกว่า ข้าพเจ้าขออาสาไปตัดฮัวหยงมาให้ท่าน ทหารผู้นั้นก็คือกวนอูนั่นเองทางอ้วนสุดได้ยินดังนั้นก็คัดค้านว่าทางอ้วนสุดได้ยินดังนั้นก็คัดค้านว่าไอ้เจ้าทหารเลวมีฝีมือเพียงแค่การยิงธนูนั้นยังกล้าบังอาจจะอาสาออกรบการทำเช่นนี้เป็นการหยามหน้านายทหารนายทัพนายกองทั้งหลายเกินไป จงเอาตัวมันออกไปเสียเถิดโจโฉ เห็นท่าทางสง่าผ่าเผยของกวนอูล่ะครับก็ได้ห้ามไว้และได้กล่าวว่าท่านอย่าเพิ่งโมโหไปนายทหารผู้นี้อาจมีดีก็เป็นได้ ถ้าหากไม่ชนะค่อยเอาโทษทางด้านอ้วนเสี้ยวเองก็ดูแคลนเช่นกันแต่ทางโจโฉก็ช่วยพูดเกลี้ยกล่อมให้ทางฝั่งกวนอูบอกว่าหากข้าพเจ้าเอาชนะฮัวหยงไม่ได้จงตัดหัวข้าพเจ้าแทนเถิดโจโฉสั่งให้อุ่นสุรามาถ้วยหนึ่งแล้วส่งให้กวนอูดื่มออกก่อนรบดื่มก่อนออกรบกวนอูกลับบอกว่าจงวางสุราไว้ก่อนเถิดเดี๋ยวข้าจะกลับมาดื่มว่าแล้วก็ถือง้าวขึ้นหลังม้าออกไปไม่นานนักก็ได้ยินเสียงรัวกลอง และโห่ร้องเสียงดังทุกคนต่างรอคอย ก็ปรากฏว่า กวนอูโยนศีรษะฮัวหยงลงที่พื้น สุราที่รินไว้ยังไม่ทันเย็นเลย โจโฉดีใจมาก แล้วก็ครั้งนี้นะครับก็ผมคิดว่าเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้โจโฉนะฮะประทับใจในตัวกวนอูเป็นอย่างมากทางตีหุยก็ได้ตะโกนไปว่าทำไมพี่ไม่บุกทะลวงไปจับตัวตั๋งโต๊ะซะเลยเล่าอ้วนสุดได้ฟังดังนั้นก็โกรธครับแทนที่จะดีใจตะโกนว่าพวกเราขุนนางใหญ่ช่างกระไรปล่อยให้ทหารจากหัวเมืองเล็กๆมาหักหน้าเราควรไล่มันกลับไปเสียโจโฉเข้ามาห้ามปรามแล้วบอกว่าทำความดีความชอบก็ควรได้รับปูนบำเหน็จฉะไหนต้องมาถือยศศักดิ์กันด้วยเล่าพลางสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกลับเข้าที่พักโจโฉให้คนนำเนื้อวัวและสุราไปกำนันแก่สามพี่น้อง ตัดภาพมาที่เมืองลกเอียงครั้นตั๋งโต๊ะนั้นได้ทราบข่าวก็ได้เรียกลิยูแล้วก็ลิโป้พร้อมกับขุนนางอื่นๆมาประชุมพร้อมกัน ลิยูบอกว่าอาของอ้วนเสี้ยวนั้นชื่อว่าอ้วนหงุยซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นองคมนตรีอยู่ในวังอาจจะสมคบคิดกันเป็นไส้ศึกอยู่ภายในก็เป็นได้จึงเสนอให้ฆ่าล้างบ้านเสียตั๋งโต๊ะเห็นด้วยจึงสั่งฆ่าทั้งหมดและตัดหัวอ้วนหงุยมาเสียบประจานไว้ที่หน้าด่านตายไปอีกหนึ่งครับจากเหตุการณ์นี้ก็วิเคราะห์กันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าจริงๆแล้วอ้วนเสี้ยวเนี่ยก็กระทำการไม่รอบคอบครับ ในเมื่อตนจะยกทัพมาจับตั๋งโต๊ะเนี่ยทั้งที่ตัวเองมีอาครับเป็นมีญาติอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยก็ควรจะให้อ้วนหงุยนะฮะออกมาจากเมืองหลวงซะก่อนนะครับอันนี้ก็เลยถูกประหารไปฟรีๆเลย ตายซะงั้น อ่ะเราไปต่อกันหลังจากนั้นนะครับตั๋งโต๊ะก็ให้ลี่ฉุยกุยกีนำทหาร 50,000 ไปรักษาด่านกิกุยสวนเอาไว้ ส่วนตนเองพร้อมด้วยลี่ยูลิโป้เตียวเจ หวนเตียวนำกำลัง 150,000 นายไปตั้งมั่นที่ด่านเฮาโลกวนครับซึ่งอยู่ตรงนี้ห่างไปจากพระนครลกเอียงประมาณ50ลี้หรือ25กิโลเมตรนั่นเอง พอเดินทัพมาถึงก็ได้สั่งให้ลิโป้ครับนำกำลังทหาร 30,000 ไปตั้งค่ายอยู่ด้านนอกกำแพง ส่วนตนเองนั้นก็ได้ตั้งมั่นอยู่ในด่าน เมื่ออ้วนเสี้ยวครับทราบเรื่องก็รีบประชุมโดยด่วน โจโฉกล่าวว่าตั๋งโต๊ะยกมาหมายจะตีเราเข้ากลางเพื่อแยกกำลังของเราออกเป็นสองส่วนเราจึงต้องรีบนำทหารครึ่งหนึ่งออกไปรับมือโดยด่วน อ้วนเสี้ยวจึงสั่งให้อองของเตียวเมาอ้วนอุ๋ยเปาสิ้นขงเล่งเตียวเอียงโตเกียมกองซุนจ้านพร้อมด้วยเล่าปีกวนอูและเตียวหุย และทหาร8หัวเมืองไปตีด่านเฮาโลกวนครับ พร้อมให้โจโฉยกทัพไปเป็นกองหนุนอองของผู้ครองนครโฮลาย คุมกำลังมาถึงก่อน ลิโป้นั้นก็ได้แบ่งทหารมา 3,000 ครับ คุมกำลังออกรบอ้องของจึงถามว่ามีใครอาสาจะออกรบบ้างหองหยกนายทหารฝีมือดีกระตุ้นมาออกรบ สู้ได้ไม่ถึง5เพลง ก็ถูกทวนของลิโป้แทงตกมาตายครับ ลงไปคุยกับรากอะไรดีคราวนี้รากต้นผักชีแล้วกัน เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง แล้วลิโป้ก็ชูทวนพร้อมนำทหารเข้าไล่แทงตะลุมบอลกองทัพของอองของแตกพ่ายเตลิดไป พอดีทัพของเตียวเมากับทัพของอ้วนหงุยเดินทางมาถึงก็ทำการเข้ารบช่วยเหลือลิโป้จึงสั่งถอยทัพฝ่ายทหาร3หัวเมืองก็ถอยไปตั้งค่าย30ลี้เช่นกัน ไม่ช้านายทหารอีก5หัวเมืองก็ยกทัพมาถึง ต่างลงความเห็นว่าลิโป้นั้นเป็นทหารมีฝีมือยากที่จะพิชิตได้ ในขณะที่ปรึกษากันอยู่นั้นก็มีทหารเข้ามารายงานว่าลิโป้ได้ยกทัพมาท้ารบ ขุนทหารทั้ง8นั้นก็รีบขึ้นม้าโดยพร้อมเพรียงกันออกไปเตรียมตั้งรับบอกซุ่นครับนายทหารเอกของเตียวเอียง ผู้ครองนครเสียงตงควบม้าชูหอกออกไปรับมือลิโป้ แต่ก็ถูกลิโป้แทงตกม้าตายครับเสร็จไปอีกหนึ่งลงไปคุยกับรากผักกาด บรรดาพันธมิตรหัวเมืองก็ตกใจยิ่งนักว่าลิโป้นี่มันช่างเก่งกาจเหลือเกินทันใดนั่นเองบูอันก๊กนายทหารเอกของขงเล่ง ผู้ครองนครปักไห่ ก็ได้ถือตะบองเหล็กคู่ใจออกรบ รบกันได้10กว่าเพลงก็ถูกลิโป้ใช้ทวนตัดข้อมือขาดกระบองเหล็กตกไปยังพื้นบูอันก๊กจึงถอยม้าหนี พร้อมกับทหารหัวเมืองทั้ง8ก็กรูเข้าไปช่วยเหลือทำให้บูอันก๊กนั้นรอดมาได้ครับส่วนลิโป้เห็นท่าไม่ดีก็ถอยทัพกลับค่ายไป ในขณะที่ทหารฝ่ายพันธมิตรกำลังหารืออยู่นั้นลิโป้ครับก็คุมทหารม้ากลับมาท้ารบอีกครั้ง แหมมันช่างกวนตรีนซะเหลือเกินลิโป้เนี่ย โยยุเก่งมาก ขุนทหารหัวเมืองทั้ง8ก็ออกศึกพร้อมกันครั้งนี้ครับกองซุนจ้านรำหอกเข้าต่อกรกับลิโป้ด้วยตัวเองปงเป่งปงเป่งปงเป่ง รบกันได้ไม่กี่เพลงกองซุนจ้านก็แพ้ถอยหนีครับ ลิโป้นั้นก็ควบม้ากระต่ายแดงไล่ตาม ม้ากระต่ายแดงก็คือม้าเซ็กเทานี่เองนะครับ ม้ากระต่ายแดงนั้นฝีเท้ารวดเร็วดังบินจึงได้ไล่กวดประชิดติดหลังของกองซุนจ้านและกำลังจะแทงกองซุนจ้านครับ แต่ปรากฏว่ามีทหารผู้หนึ่งเข้ามาช่วยไว้แล้วตะโกนว่า ไอ้ลูกสามพ่อมึงอย่าหนีกูคือเตียวหุยครับลิโป้เห็นเช่นนั้นจึงหันหน้าเข้าประจันหน้ากับเตียวหุย รบกันอย่างสามารถปงเปงปงเปงปงเปง ผ่านไป50กว่าเพลง ก็ยังไม่แพ้ชนะโหนี่เปิดแบบ non-stop เลยนะฮะสู้กัน50เพลงโคตรนานทางฝั่งกวนอูก็รำง้าวมังกรเขียวคาบเดือนเสี้ยวเข้าตีกระดาบข้างลิโป้ครับ2 รุม 1เอาลงไหมรบกันอีก30กว่าเพลง รบกันอีก30กว่าเพลงรวมฮิตติดชาร์ตฮะ top 30นะฮะ ยังเอาลิโป้ไม่ลงครับเล่าปี่เห็นเช่นนั้นจึงกระตุ้นม้าถือกระบี่สองง่ามเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องทั้งสองรบกลายเป็น3 รุม 1ครับถ้าเป็นฝั่งพระเอกจะเรียกว่า รวมพลังปราบมารนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาบ้านเราก็คือถ้ามองเป็นกลางคือหมาหมู่นี่เองฮะ ไม่ใช่การประลองตัวต่อตัวแล้ว ทั้งสามพี่น้องล้อมม้าลิโป้ไว้เป็นสามเส้า ฝีมือการรบของสามพี่น้องนั้นทำให้หัวเมืองทั้ง8ตกตะลึงยิ่งนักว่าสามคนนั้นช่างเก่งกาจเหลือเกินส่วนลิโป้นั้นก็โคตรเก่งครับส่วนทางด้านลิโป้นั้นก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับเกรงว่าจะเสียทีจึงถอยหนี สามพี่น้องไม่ยอมหยุดฮะไล่ตามติดไป ทหารหัวเมืองทั้ง8ก็โห่ร้องไล่ตามไปด้วย พอสามพี่น้องไล่ตามลิโป้มาถึงด่านเห็นฉัตรเขียวบนกำแพง เตียวหุยตะโกนร้องว่าอ้ายตั๋งโต๊ะอยู่นั่นเป็นแน่แท้อ้ายตั๋งโต๊ะอยู่ที่นั่นเป็นแน่แท้เราจะไล่จับอ้ายลิโป้ไปใหญ่สู้จับอ้ายตั๋งโต๊ะหัวหน้าใหญ่จะดีกว่าจะได้ตัดหญ้าถอนโคนเสียทีเดียวว่าแล้วก็กระตุ้นม้าเข้าทะลวงด่านหมายเข้าจับตั๋งโต๊ะให้จงได้ อ่ะเราก็มาถึงช่วงสรุปตัวละครสำคัญท้ายบทที่5ครับ ทางฝั่งนี้ก็จะมีพระเจ้าเคียนเต้ครองราชย์อยู่นะอ้วนหงุยเป็นองคมนตรีส่วนอำนาจที่แท้จริงนั้นตกมาอยู่ทางตั๋งโต๊ะครับ ลิโป้เตียวเจลิยูลิฉุยกุยกีลิซกแล้วก็หัวหยงโฮจินเตียวหงิมครับทางด้านฝั่งพันธมิตรบ้างนำโดยอ้วนเสี้ยวอ้วนสุด โจโฉนะครับก็จะมีลิเตียนงักจิ้นแฮหัวตุ้นแฮวเอียนโจหยินโจหอง โจโกอุยหองตันกง นะครับ แล้วก็มีพันธมิตรด้วยเช่นกันแก๊งของเล่าปีกวนอูเตียวหุยครับตอนนี้อยู่ใต้ร่มธงของกองซุนจ้านพี่ใหญ่ ทางด้านฝั่งก๊กที่3นะซุนเกียน ก็จะมี ฐานเองฮะ เทียเผาอุยกายฮันตงโจเมา แล้วก็ส่วนขุนพลที่เหลือจะมีอองของเตียวโป้เตียวเหมาเล่าใต้ขงเล่งอ้วนหงุย โตเกียมหงมอเตียวเถียวเปาสิ้นมาเทงเตียวเอียงแล้วก็ฮันแก่ พร้อมด้วยนายฐานเอกเปาตงพัวหองยูสิทธิ์บอกซุ่นบูอันกกแล้วก็หองหยก อ่ะเรามาดูชะตากรรมท้ายบทกันบ้าง ปุ้ม ก็จะเห็นว่าอ้วนหงุยนี่ตายครับ ถูกตั๋งโต๊ะประหาร หัวหยงนี่ก็ถูกกวนอูตัดหัวไปครับ โฮจินก็ถูกเทียเภานะฮะทหารเอกของซุนเกียนจัดการไปทางด้านโจเมาทางด้านเปาตงพัวหองยูสิทธิ์นะฮะก็ถูกหัวหยงจัดการไปบอกซุ่นหองหยกก็ถูกลิโป้สังหารบวนก๊ก นี่ก็ถูกลิโป้ตัดข้อมือฮะกลายเป็นคนพิการไป ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น playlist ไว้ให้ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบช่วยกดไลค์กด thanks เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ 9SafeGamer คงต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า 9SafeGamer สวัสดีครับ